อ้าวน้ำด้วยนะมีน้ำด้วย มีน้ำด้วยกล้องเราจะถ่ายได้ไหมเนี่ย
ได้แล้วโอ้เสียบแล้วได้ดิ ได้เสียบ
เราเข้าวัดแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้มีน้ำพุมีน้ำพุโดนกล้องนะเพื่อนนะ
เดี๋ยวมองนี่ชุบ
เจอน้ำเมื่อกี้ไง
ตกบ้างหรือเปล่านะถือมานะมัวแต่ว่าตัวเองสวยและลืมมองต้นเงินมีหล่นหรือเปล่า นะคะวางก่อนนะคะวางก่อนก็ได้แล้วก็ไปรับประทานไอศครีม
แจกน้ำ
น้ำปานะนะคะ ก็จะให้ท่านได้เล่น ให้เต็มที่นะคะเดี๋ยวให้แห่นะคะก็รอนะคะตอนนี้ทางรถแห่ก็กำลังเคลื่อนเข้ามานะคะโดยจะมีคณะกรรมการได้ให้ไม้สวรรค์ของทุกท่านแต่ทุกท่านนะคะทุกท่านก็ได้ช่วย
นี่โบสถ์เรานะเพื่อนนะ นี่ก็จะมีดนตรีของอุทุมพร
นำพา นะคะให้พวกเราได้ขึ้นสวรรค์ทุกคนนะคะ
ดาว
ตอนนี้กองเจดีย์ทรายของเรากำลังจะเกิดความสวยงามขึ้นนะคะ เลยนะคะที่หัวแถวตรงต้นว่า
ทีนี้ก็เป็น สอยดาวเนาะเพื่อนๆเนาะ
ต้นเงินนะคะก็เรียนเชิญนะคะเจ้าภาพที่ถือต้นเงิน
นี่เราทำผ้าป่าเมื่อมาสร้างอุโบสถนะเพื่อนๆนะ
ก็ เตรียมตั้งขบวน แห่สามรอบเอาให้เต็มที่เลยนะคะเครื่องเสียงทางกองทางก็ช่วยด้วยนะคะเอาให้ เสียงลือสนั่นไปเลยนะคะ ทีมงานผู้แม่ผู้ใหญ่จากอำเภอศรีรัตน์นะคะอยากจะร่วมสนุกก็ เชิญได้นะคะยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะคะถ้ารู้สึกบอกว่าใกล้จะกลับบ้านก่อนค่อยทานข้าวนะคะตอนนี้อยากดูนะคะ พี่น้องบ้านโชคใหญ่บ้านโชคสามัคคีนะคะ
ลงทานเหรอ
โรงทาน
ลงทาน โอ้โหไอติมนะครับลงทาน
ไอศครีมค่ะ
ใจดีด้วยใจดีด้วย ครับ ลงทานไอติมเนาะเพื่อนเนาะ
น้ำเอาสายยางมีน้ำโอ่ง
มีน้ำด้วยมีโค้กอะไรเนี่ย
โอ่ง รัก คุณลุงจอยคะเอา
ครับ
น้องไม่ก็แค่หัวใจจะต้องเธอรักพี่รักพี่รักพี่หัวใจว่าจะให้รักได้บ้าง
หลงรักคนเก่าแล้ว ไม่ยอมจากที่
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง ยอมถูกใจได้กดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจะชีพสลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายในโลก หลงรักเธอเข้าแล้วนะ ไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง ที่น้องคิดว่า
ของจริงไหมเราก็ดูทั่ว
คนกระโดดกระแทก กูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทก แทกตาแล้วก็ถีบแล้วก็แทก ฟันตามันก็โยกแล้วก็แทก
ไม่รู้เลยลุง
ค่ะ เดี๋ยวพระ
ไม่ได้เขียน
ของเรามีว่าวด้วย
ไปแล้ว
เดี๋ยวให้ญาติโยมไปยกธงนะครับ
บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮัก แต่ฮักบ่ได้ เดียว อ้ายกลับบ้านซะ เดี๋ยวคน
แม่ฮ้างนางไม้ลูกติด ส่งกะใส่เกินมาช่วยเหลือเกิน อยากไล่ชี แม่นเจ้าสิมีลูกดี ละบ่ได้ดี ละหมู่ใดใด สวัสดี หัวใจพี่ดวงนี้ ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย แม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้อง คิดเสียว่าเอาบุญ
1656 1656 เนาะเพื่อนๆ เนาะ ยอดเรานะ
กินเหล้าหลายคน เหล้าพอหน้ามนแก้วมีใบเดียว กินเหล้าหลายคน เหล้าพอหน้ามนแก้วมีใบเดียว กว่าจะถึงโรงงานจริงเชียว แก้วใบเดียวกินหลายคน แก้วนอนรอ
สาวสวยนะครับ จะให้ผมรับไปนี่ยาวเลย พิเศษรุ่นของแท้ ของแท้จากรอบนี้ครับ สายมา สายมา บอกเลยนะ ของจริง ของแท้แท้ว่า เฮ้ย ของแท้ ของแท้ ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่า ของแท้ ของแท้ ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่า เฮ้ย ของแท้ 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 ของแท้แท้ว่า แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่า ของแท้ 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 ของแท้แท้ว่า แค่นี้ เฮ้ย ของแท้แท้ว่า ของแท้แท้ว่า ของแท้ ของแท้ ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่า ของแท้ ของ เดินทางเรื่อยๆ ครับผมที่รักรอบนี้ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ เดี๋ยว ใจพี่มันจะคงรับไม่ได้ อยากจะทำให้เธอสบาย ก็ได้เธอแล้วก็เปิดแอร์แม่ฉันก็ยืนดูแดดอยู่แต่นอนในนั้นฉันไปยังไม่เป็นไร เจอแต่คนนี้ก็ดีใจแต่จากคนในตัวก็ช่วยไม่ได้ เลยเอามันไปตัวจริงเกินไปฉันนอนรู้งงดูใจ เราเอาเธอได้เจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้ก็เลยเอาเธอมาแค่พูดแต่สุดท้ายเธอเปิดประตูหัวใจก็มานั่งนอนเลยส่งตอนใจฉันออกไปก่อนจะบอกคนที่ถึงเธอแน่นอนที่บอกเคยจะออกมีกันกับความรักพี่อยากจะถามก็ไม่ได้พักกับเพื่อนเธอจะเห็นค่าความรักคือไม่รอไม่เสียใจนะไม่ชอบความรักไม่ชอบความรักโอ้แม่น้องครับมีไปมีไม่พอได้ชนะคงแพ้นะเธอดูแลเธอตาก็เลยตัดฉันไปก็ไม่เป็นไรแค่เจอคนดีแล้วก็ดีใจแต่เจอคนที่สวยก็ช่วยกันได้แต่คนนี้ก็เจ้าฉันเกินไปจะทำให้รู้กี่รู้ หัวใจ ฉันไม่ที่ใจฉันเลยไม่สนเป็นคนไม่ดีหัวใจไม่หิวเธอจะรู้หรือทนเรากันหรือเปล่าว่าอยากพูดขึ้นมานั่งนอนเปิดหัวใจเข้ามาก่อนคิดว่าคนถึงเธอแน่นอนมันอาจจะดีกว่าเมื่อเริ่มก่อน แต่สุดท้ายฉันต้องนอนจุกมองน้ำตาของมือไม่ออกมองหน้าเจ้าชู้ตำลุกมันหัวจะระบายดูก็เลยเอาความรักเข้ามาทะเลคูแต่สุดท้ายฉันกลายเป็นชู้มาหลอกให้ฉันนั้นเปิดประตูหัวใจให้เข้ามานั่งนอนเลยเปิดหัวใจฉันออกไปก่อนพอได้ฉันแล้วเปิดแอร์ฉันเลยดูแลเธอตาขอให้ตัดฉันไปก็ไม่เป็นไรแค่เจอคนนี้ก็ดีใจแต่เจอคนที่สวยแล้วฉันไม่ได้แต่คนนั้นก็เจ้าฉันเกินไปจะมาหลอกให้รู้กี่รู้
โอ้ย